ทุกคนเราจะนำเงินจำนวน200 บาทนี้นะคะ มาซื้ออาหารปลาเพื่อไปให้ปลากันนะคะ อย่าลืมอนุโมทนาสาธุใต้คลิปกันนะคะ
กินหมด
แต่นี้ก็ดูเยอะดีดูมีสีสัน
อืม อืม
50
อันนี้ที่ข้าวโพดเนี่ยคือแบบที่รับมาจากอยุธยานะครับ
ถุงละ 50
มันจะเป็นเนยน้ำตาลที่เขาไม่ให้กันอะ
อ๋อ
อืม
นึกออกไหมถ้าเป็นเนยน้ำตาลเวลาให้ปุ๊บปลาที่มันเกิดเรื่องกันที่ปลาจะอืดน้ำจะเสีย
อ๋อ
ก็คือมันมีเนยน้ำตาลอยู่ครับ ครับผม
อีนี้คือธรรมชาติ
ครับ มันทำมาจากแป้งข้าวโพดกับสีผสมอาหารและมีอย.ให้ครับ
เพียวๆ อ๋อโอเคโอเคโอเคเอาอย่างนี้เนี่ยทุกคน
อืมแบ่งนี้ไปสักถุงด้วยเปล่าล่ะอันนู้น3นี่1ไหมจะได้ครบเผื่อ
ได้
อืม
1 2
อืม
3อันนี้3ถุงอันนี้1ถุง
ครับผม
อืม
เป็น200 บาทพอดีนะทุกคน
ครับ ถุงมือด้วยครับ
อืม
นี่อันนี้เขามีถุงมือให้ด้วย
อืม
ครับขอบคุณมากครับ
นะ
อา
ชึบ
อุ้มเลย อุ้มให้ครบเลย
ชึบ
อืม
ถึงเริ่มไป
ชึบ
โอเคครับ
เออ
โอเค
ได้ครับ
ไป
ขอบคุณมากครับ
ไปทุกคนให้อาหารปลา
จ้ะ
อันนี้นะทุกคนเขาทำจากแป้งข้าวโพดนะคะแล้วก็สีที่ผ่านอย.แล้วนะคะที่สามารถให้ปลาได้โดยไม่มีปัญหานะทุกคนเป็นข้าวโพดเพียวๆนะเป็นแป้งเพียวๆไม่ได้ผสมน้ำตาลไม่ได้ผสมเนยนะเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาให้ปลาท้องอืดท้องเสียแน่นอน ให้ตรงไหนดีอะ ตรงนี้เนาะเนี่ยตรงร่มๆตรงนู้นอะ
อืม
โอ้ยดูดิปลามารอกิน
อานิสงส์จากการให้อาหารปลาพระท่านว่าหยุดความอดอยากได้เป็นร้อยชาติ
อืมข้างรถ
ดังมีวาระพระบาลีที่ปรากฏในทักขิณาวิภังคสูตรว่า บุคคลให้ทานในสัตว์เดรัจฉาน พึงหวังผลทักษิณาได้ร้อยเท่า ให้ทานในปุถุชนผู้ทุศีล พึงหวังผลทักษิณาได้พันเท่า ให้ทานในปุถุชนผู้มีศีล พึงหวังผลทักษิณาได้แสนเท่า ให้ทานในบุคคลภายนอกผู้ปราศจากความกำหนัดในกาม พึงหวังผลทักษิณาได้แสนโกฏเท่า ให้ทานในท่านผู้ปฏิบัติเพื่อทำโสดาปัตติผลให้แจ้ง พึงหวังผลทักษิณาจนนับไม่ได้จนประมาณไม่ได้ โดยสรุปก็คือหากเรามีการให้ทานอย่างไรผลดีก็ส่งผลกับเราแน่นอน แต่ว่าอานิสงส์ของการให้ทานจะส่งผลมากหรือน้อย มีองค์ประกอบหลายอย่างด้วยกัน โดยเฉพาะองค์ประกอบที่สำคัญก็คือ ผู้ให้และผู้รับต้องมีใจที่บริสุทธิ์ วัตถุทานก็เป็นของบริสุทธิ์ คือไม่ได้คดโกงใครมา ยกตัวอย่างเช่นเงิน 200 บาทที่เรานำมาซื้ออาหารปลาในวันนี้ก็เป็นเงินที่เราได้มาจากโชคลาภนั่นเองค่ะ
อย่างไวเลยนะ โอ้ดูดิ
เราก็แบ่งสัดส่วนนะคะออกมาเพื่อทำบุญให้ทาน ปล่อยชีวิตสัตว์ แล้วก็นำมาซื้ออาหารปลาเพื่อให้ปลาได้ทานในวันนี้นั่นเองค่ะ วันนี้เราจะขอยกตัวอย่างการให้ทานกับสัตว์เดรัจฉานให้เห็นภาพขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะคะ
วาน
แม้ว่าสัตว์เดรัจฉานจะตกอยู่ในอบายภูมิ แต่พระพุทธองค์ตรัสว่าหากให้ทานกับสัตว์เดรัจฉาน
มาตรงนี้มั่ง
ผลแห่งทักษิณาทานนั้นจะย้อนกลับมาสู่ตัวเราถึง100เท่าหรือ100ชาติทีเดียว คำว่าให้อานิสงส์100เท่าคือ
ไม่เอาให้เขาไปทางนู้นมั่งไม่เอาแม่
ตลอด 100 ชาติที่เราเวียนว่ายตายเกิดนั้น
เมื่อกี้เราให้แบบ
เราจะมีอายุวรรณะสุขะพละ
แป้งข้าวโพดไปแล้ว เดี๋ยวจะมาให้แบบเม็ดบ้างเพราะเม็ดน่าจะเหวี่ยงได้ไกลกว่า
และปฏิภาณไม่อดอยากเลยใน100ชาตินั้นค่ะ ลองสังเกตดูว่า
อืม โอ้ยอย่างนี้
เวลาที่เราโยนอาหารให้กับปลาที่พวกเราคุ้นเคยกันดีเนี่ย รวมไปถึงการปล่อยปลาด้วยนะคะ ฝูงปลาเมื่อได้กินอาหารก็จะได้มีอายุไขที่ยาวขึ้น เราก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ต่ออายุให้กับปลาฝูงนั้นแล้ว เมื่อฝูงปลาได้กินอิ่มก็ย่อมได้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง มีพละกำลังขึ้นมาเลยล่ะค่ะ เมื่อปลาได้กินอาหารจนอิ่มก็ได้มีความสุข จากที่เคยผอมแห้งแรงน้อย ก็กลับมีเรี่ยวแรง สามารถว่ายไปที่ไหนก็ได้ตามความพึงพอใจนั่นเองค่ะ สุดท้ายเมื่อปลามีเรี่ยวแรงแล้วก็มีปฏิภาณก็คือจากที่หน้ามืดตาลายเนื่องจากหิวอาหารมานาน เมื่อได้กินอาหารอิ่มท้องแล้ว ก็จะนึกคิดอะไรได้สะดวกค่ะ สามารถหลบหลีกหนีศัตรูที่อยู่ในน้ำหรือว่าเอาตัวรอดจากการถูกรังแกของฝูงปลาด้วยกันเองได้ เราได้ชื่อว่าให้สิ่งเหล่านี้กับสัตว์เดรัจฉาน เมื่อเราให้อายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณ ผลบุญนั้นจะย้อนกลับมาหาเรา ให้เราได้คุณสมบัติทั้ง5นี้ ซึ่งจะส่งผลแก่เราไปถึง100ชาตินั่นเองค่ะ แต่เนื่องจากดวงบุญในตัวของสัตว์เดรัจฉานเนี่ยเล็กมากๆ ดวงบาปยังครอบงำอยู่ ถึงแม้คุณสมบัติทั้ง5นี้จะบังเกิดแก่เรา แต่ก็อาจจะส่งผลไม่เต็มที่ค่ะ ยังไม่เท่ากับการให้ทานให้กับผู้ที่มีความบริสุทธิ์มากนั่นเองค่ะ สิ่งนี้เราต้องทำความเข้าใจกันเอาไว้ก่อน แต่ว่าอย่างน้อยๆนะคะ ก็ให้เข้าใจตรงกันว่า ผลบุญที่เราทำเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นการให้ทานกับสัตว์เดรัจฉานหรือว่าสิ่งใดๆ จะต้องส่งผลกลับมาหาเราอย่างแน่นอนค่ะ ผู้ใดที่ให้อาหารแก่สัตว์ด้วยจิตที่ประกอบด้วยเมตตาเป็นประจำ และอุทิศส่วนบุญกุศลบ่อยๆ มีอานิสงส์ใหญ่ที่สามารถส่งผลให้เห็นเป็นอัศจรรย์ในปัจจุบันชาตินี้ทีเดียวละค่ะ เพราะฉะนั้นในวาระสำคัญต่างๆของตัวเรา อย่างเช่น วันคล้ายวันเกิด เราก็ไปทำบุญเลี้ยงพระให้อายุแก่พระศาสนา จะได้อายุขัยยืนยาว ได้ทั้งวรรณะสุขะพละและปฏิภาณ อีกทั้งปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน เราจะได้ชีวิต และจะมีชีวิตที่อิสระเสรีอีกด้วยค่ะ ดังนั้นบุญกุศลทุกๆอย่าง เราก็ต้องทำกันไปให้ครบถ้วนบริบูรณ์ แต่โดยย่อก็คือ ให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา และที่สำคัญที่สุดคือ การทำภาวนาให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ชีวิตจะได้ปลอดภัยไปทุกภพทุกชาติ จนกว่าจะหมดกิเลสเข้าสู่พระนิพพานกันทุกคนนะคะ ส่วนการให้อาหารปลาก็ทำตามกำลังทรัพย์นะคะ ถ้าไม่ได้มีกำลังทรัพย์มากก็ไม่จำเป็นต้องออกมาซื้ออาหารปลาให้ตามสถานที่แบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าเรามีข้าวสุกข้าวเปลือกเหลือนะคะ ก็เอาไปโรยตามห้วยหนองคลองบึง หรือแหล่งน้ำใกล้ๆบ้านเราก็ได้ค่ะ ปลาที่ผ่านไปผ่านมาเขาก็ได้ตอดกินบ้าง ก็ถือว่าได้อานิสงส์เสมอกันแล้วค่ะ และการให้ทานก็ไม่ใช่เฉพาะแค่ปลานะคะ สุนัขจรจัดสุนัขเร่ร่อน แมวจรที่เห็นกันอยู่เกลื่อนกลาด แค่เราแบ่งปันอาหารของเราสักส่วนหนึ่งให้พวกเขาได้กิน เพียงเท่านี้ก็ได้บุญเช่นเดียวกันค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ ผู้ให้ควรให้ด้วยใจอันบริสุทธิ์ค่ะ ให้แล้วไม่เดือดร้อนทั้งตนเองแล้วก็ผู้อื่น ให้แล้วเรารู้สึกมีความสุขใจ เพียงเท่านี้บุญของเราก็สำเร็จแล้วล่ะค่ะ
หมดแล้ว นี่ปากแล้ว นี่นี่นี่
อืม
อ่ะ นี่ นี่ค่ะ ไม่มีแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วเนี่ย
โอ้โฮตัวนี้ใหญ่มากเลยเนี่ยนะ
เขาถึงไม่ให้เราเอาปลาดุกมาปล่อยอีกอะเนาะ
อืม
เพราะว่ามีเยอะมาก